เมเปิลด้าม กลมกลืน ป้ายกลมกลืนกระด้าม นะครับ สวยงาม เจอแดดไม่ได้ไม้พยุง สองชั้น มีเล็บมือนาง ข้างล่างลายเสือ นะครับมีเหลือบ วิบวับวิบวับ ด้ามนี้ เก้าพันห้าร้อย ครับ ถูกใจลดได้อีกนะครับ เป็นด้ามแรกที่ทำเป็นป้ายกลม กลมเข้าด้าม เพราะฉะนั้นแล้วจะแทงได้ทุกหน้า นะครับ ไม่เหมือนใครอีกแล้วนาโนคิว ด้ามแรกเลยนะครับที่ทำ มันเป็นไอเดียใหม่ๆ เมเปิลขาวๆโอ้โหตึงๆไม้ตึงมากรับประกัน อะไรสวยก็กันระหว่างไม้ ไม้คิวกับ ดอกไม้ <laughs> ขอบคุณครับ